ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายในเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์พระคำของพระองค์ได้มาส่องสว่างได้มาย้ำเตือนกับเรานะครับในความสว่างของพระองค์พระคำในเช้าวันนี้ในวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสามเมืองนั้นไม่ต้องการดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ส่องสว่าง เพราะมีสง่าราศีของพระเจ้าคอยส่องสว่างและพระเมษโปดก ทรงเป็นดวงประทีปของเมือง วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่สี่ถึงห้าเขาทั้งหลายจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์และพระนามของพระองค์จะอยู่ที่หน้าผากของเขาทั้งหลายพวกเขาก็จะไม่ต้องการแสงอาทิตย์หรือแสงตะเกียง เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงส่องสว่างให้แก่เขาและเขาจะเป็นกษัตริย์ครอบครองอยู่ชั่วนิรันดร์เอเมนครับพี่น้องที่รักทั้งหลายในเช้าวันนี้นะครับพระคำได้เปิดเผยให้แก่เราทั้งหลายมองเห็นนะอย่างเมื่อวานเนี่ยพระองค์ทรงบอกว่าเราเป็นความสว่างของโลกด้วยใช่ไหมฮะและความสว่างนั้นก็คือพระองค์เป็นความสว่างแท้เที่ยงความเที่ยงแท้ใช่ไหมแต่เราทั้งหลายก็เป็นความสว่างด้วยดังนั้นเองความสว่างตรงนี้นะในวิวรณ์เนี่ย ก็คือเราทั้งหลายเป็นผู้ที่พระองค์ทรงไถ่นะครับแล้วเราทั้งหลายได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระองค์และเมื่อชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ประทานให้แก่เราเนี่ยพระองค์ก็ส่องสว่างให้แก่เรานะครับโดยความสว่างของพระองค์นะความสว่างมีนะฮะมีความชอบธรรมความดีของพระเจ้าเนี่ยทั้งปวง ที่สำแดงออกมาใช่ไหมบนแผ่นดินโลกนี้แต่ใน ที่สุดในฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่กรุงเยรูซาเล็มใหม่จะเป็นความสว่างที่ ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ แสงจากดวงจันทร์หรือว่าแสงจาก ตะเกียงแต่เป็นความสว่างซึ่งพระเจ้าเนี่ยนะ ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับทรงประทานให้ตัวของเราเนี่ยนะได้รับการฉายส่องจากพระองค์จนกระทั่งมีชีวิตอยู่ภายใต้ความสว่างของพระองค์นั้น นะครับขอบพระคุณพระเจ้าเมื่อเราทั้งหลายเนี่ยดำเนินชีวิตนะ ในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่ห้าเนี่ยก็กล่าวถึงองค์ผู้เป็นเจ้าจะส่องสว่างอยู่บนตัวของผู้เชื่อนะซึ่งในอนาคตเนี่ยกรุงเยรูซาเล็มใหม่นั้นนะ ก็คือสง่าราศีที่ไร้ขอบเขตจำกัดนะครับซึ่งเป็นสง่าราศีของพระเจ้านะครับซึ่งเป็นแสงสว่างของพระคริสต์นะครับซึ่งผู้เป็นดวงประทีปนะครับแล้วก็ เราถ้าเราดูดีๆในวิวรณ์บทยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะเราก็เห็นเมืองบริสุทธิ์นะนั่นก็คือสง่าราศีกรุงเยรูซาเล็มใหม่เมืองบริสุทธิ์กรุงเยรูซาเล็มใหม่นะที่ท่านยอห์นได้เห็นใช่ไหมนะครับเลื่อนลอยลงมานะประทับบนตัวมนุษย์นะครับก็คือสง่าราศีของพระเจ้าที่มีการสำแดงของพระเจ้านี่ก็คือ พระเจ้าได้สำแดงออกมานะครับเมื่อพระเจ้าทรงปรากฏเป็นที่ประจักษ์นั้นนะก็คือสง่าราศีเราก็ได้ถูกกำหนดนะฮะให้ได้รับสง่าราศีนี้และก็ถูกเรียกให้ได้รับสง่าราศีนี้นะครับเราก็ต้อง เป็นผู้ที่ถูกเปลี่ยนแปลงนะแต่วันนี้เรากำลังถูกเปลี่ยนแปลงนะให้เข้าสู่สง่าราศีนี้นะครับเพราะในสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปด ได้ได้เปิดเผยเรามองเห็นแล้วก็เราก็ถูก นำเข้าสู่สง่าราศีนี้ นะครับในที่สุดเนี่ยเราก็ได้รับสง่าราศีนะครับซึ่ง เป็นสง่าราศีร่วมกันกับพระคริสต์นะครับซึ่งพระองค์เป็นพระบุตรหัวปีใช่ไหมนะครับแล้วก็เราทั้งหลายเนี่ย เป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์นะครับและพระองค์ก็ ต้องการให้เราถอดแบบตามอย่างพระฉายานะ ของพระบุตรหัวปีนะครับแล้วเพื่อที่จะมี ได้สง่าราศีของพระเจ้ามีการสำแดงออกมานะครับใน กรุงเยรูซาเล็มนะครับก็คือ ฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่กรุงเยรูซาเล็มใหม่นะครับฟ้าสวรรค์ใหม่นะครับซึ่งในเมืองบริสุทธิ์ตรงนี้ก็คือมีดวงประทีปนะครับและมีการส่องสว่างนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสง่าราศีของพระเจ้าทั้งหมดนะกรุงเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยก็คือเมืองที่ เมือง ใหม่ทั้งเมืองอ่ะนะก็คือเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ที่ ก็คือตัวของพระเจ้าเองนะเป็นแสงสว่าง นะครับแล้วก็สง่าราศีเมืองนั้นก็คือสำแดงตัวของพระองค์เองเป็นการเปิดเผยต่อบรรดาประชาชาตินะครับ ที่ ทั้งหมดเนี่ย ทุกคนควรที่จะ ถูกพบเห็นในการดำเนินชีวิตเช่นนี้ นะครับในวันนี้ ในในในการที่ พระองค์ยังไม่มาปรากฏใช่ไหม แล้วก็ยังไม่นำเราเข้าสู่อาณาจักรใช่ไหมแต่ขณะนี้ ยุคจักร เป็นยุคคริสตจักรที่เราทั้งหลายต้องดำเนินชีวิต ในท่ามกลาง พวกพี่น้องในท้องถิ่นในการคริสตจักรก็ว่าคริสตจักรก็คือ พระคัมภีร์บอกว่าคริสตจักรคือพระวิหารของเจ้า ตัวของพระเจ้าเองก็คืออยู่ในคริสตจักรด้วย นะครับซึ่งอาศัยอยู่ อาศัยเป็นก็คืออาศัย เป็นที่อาศัยของเรานะครับคริสตจักรก็คือที่อาศัยของเรานั่นแหละ นะครับแล้วก็พระองค์ คือความสว่าง นะครับซึ่งสว่างไปสู่คนรอบข้างด้วยนะครับการส่องสว่างตรงนี้นะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ สำแดงออกมาทางคริสตจักรนะในยุคคริสตจักรครับยุคนี้นะครับเราก็คือการดำเนินชีวิตนี้นะครับซึ่งท่ามกลางท้องถิ่นท่ามกลางคริสตจักรเมื่อพระเจ้าเนี่ยทรงกระทำการงานของพระองค์ในคริสตจักรก็จะมีการสำเร็จครบถ้วนด้วยเพราะว่าคริสตจักรก็จะกลายเป็น เมืองอันโปร่งใสแล้วก็ทองคำทั้งหมดในกรุงเยรูซาเล็มใหม่นะนั่นก็มีความโปร่งใสมีการส่งถ่ายรัศมีของพระเจ้าออกมานะเพื่อที่จะสารพัดทุกอย่างบรรลุ นะครับ มีความเป็นหนึ่งโดยความสว่างของพระองค์นะเองความความสว่างก็ขจัดความตายความมืดนะสารพัดทุกอย่างที่เป็นความตายความมืดเพราะว่าสารพัดทุกอย่างเนี่ย ทุกสิ่งนะครับก็ ไว้อยู่ไว้ภายใต้ประมุขหนึ่งเดียวนะครับเมืองนั้นก็ได้กระจายความสว่างออกมานะครับแก่บรรดาประชาชาติด้วยซึ่งในวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ให้เรามองเห็นในเรื่องนี้นะครับแล้วก็วิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ก็บอกให้เรามองเห็นว่าบรรดาประชาชาติเนี่ยก็จะได้เดินในความสว่างนะครับที่ส่องสว่างออกมาในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เราทั้งหลายเนี่ยนะกระทั่ง หลังจากอาณาจักรพันปีใช่ไหมบรรดาประชาชาติเนี่ยนะซึ่งในพระคัมภีร์ได้พูดนะซึ่งจะเป็นพลไพร่ที่มีชีวิตอยู่ในแผ่นดินโลกใหม่ นะครับแล้วก็ในข้อที่สามถึงสี่เนี่ยบรรดาประชาชาติเหล่านี้ก็จะมีกษัตริย์นะที่นำเอาสง่าราศีของตนมายังเมืองนี้นะในโลกนิรันดร์ไงฮะเอเมนนะเราก็เราก็คือซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการไถ่วันเนี้ย เราทั้งหลายเป็นผู้ได้รับการไถ่จะเป็นเรียกว่าราชวงศ์ของกษัตริย์มาปกครองนะของในบรรดาประชาชาตินะครับซึ่งในข้อสามข้อสี่ให้เรามองเห็นนะครับแล้วบรรดาประชาชาติตัวนี้นะครับจะเดินไปด้วยแสงสว่างของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ นะครับซึ่งก็คือเป็นการก่อสร้างของพระเจ้านะครับแล้วก็ดังนั้นเองเนี่ย ทั้งอาณาจักรที่นิรันดร์เนี่ย ของพระเจ้าเนี่ยจะอยู่ภายใต้ การส่องสว่างอันสง่าราศีแห่งพระผู้ไถ่นะ ผู้ที่อยู่ในการไถ่ของพระองค์นะตั้งแต่ในยุคพระคุณในยุคคริสตจักรนะผ่านผู้นี้นะครับในการ นะเรียกว่ากระจายแสงนะครับของพระองค์ในอาณาจักรที่นิรันดร์ของพระเจ้าเนี่ยครอบคลุมถึงกรุงเยรูซาเล็มใหม่ด้วย นะครับนี่ก็คือสิ่งที่บรรดาประชาชาตินะ รายล้อมเมืองนั้น นะครับผู้ที่ได้รับการไถ่นะครับก็ได้ถูก นำเข้าสู่การ ครอบครองถูกพระองค์ครอบครองนะครับทั้งหมด นะครับแล้วก็ส่วนบรรดาประชาชาติก็ล้อมอยู่รอบกรุงเยรูซาเล็มนั่นก็คือพลไพร่ แล้วก็ในในความสัมพันธ์ระหว่างพลไพร่กับพระเจ้าเนี่ย เขาทั้งหลายเนี่ยจะต้องเดินอยู่ในแสงสว่างของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ในเวลานั้นนะครับซึ่งในข้อยี่สิบสี่เนี่ยในการที่ใช้ ชีวิตฝ่ายมนุษย์เนี่ยนะครับก็คือพวกเขาก็จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างขึ้นแล้วก็ตะเกียงที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะนะครับให้เรามองเห็นว่าในในเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพระเจ้านะครับซึ่งบรรดาประชาชาติเป็นพลไพร่ที่จะดำเนินอยู่ในความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้ก็คือ ชีวิตของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นผู้ที่มีความส่องสว่างเป็นหนึ่งกับความสว่างแล้วกันนะครับและความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับกรุงเยรูซาเล็มใหม่เนี่ย ซึ่งในวิวรณ์ให้เรามองเห็นนะซึ่งเป็นความสำเร็จของพระเจ้านะครับในการก่อสร้างนะครับที่ประทับก่อสร้างบ้านของพระเจ้านะครับก็คือสิ่งที่พระองค์ต้องการให้อุดมสมบูรณ์นะครับถ้าเราทั้งหลายเนี่ย เห็นเมืองบริสุทธิ์ใช่ไหมในวิวรณ์ได้ได้พูดถึงใช่ไหมกรุงเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยเราก็จะมีความส่องสว่างด้วยว่าพระเจ้าเนี่ยผู้เป็นความสว่างไงนะครับจากนั้นผู้ที่ไม่เชื่อเนี่ยนะก็คือคนที่อยู่ฝ่ายโลกเนี่ย ก็จะเดินในความสว่างของเรานะครับเราก็จะ ฉายส่องแก่ทุกคนที่อยู่รอบๆนั้น นะครับเขาก็จะ เหมือนกับ ทูตอ่ะเปเหมือนกับเปโตรใช่ไหมเปโตรเนี่ย แค่เดินนะครับมีเงาของเปโตรซึ่งเป็นเปรียบเสมือนความสว่างผู้คนเนี่ย ถูกเงาของเปโตรใช่ไหมก็ได้รับการรักษาให้พ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บในเวลานั้นนั่นเองพระองค์ทรงประทานความสว่างให้แก่เรานะครับแล้วความสว่างของพระองค์นั้นก็คือชีวิตของพระองค์นะครับนำเข้ามาสู่เรานะครับโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ก็ถูกซาบซ่านอยู่ในเรานะครับพระองค์เป็นความสว่างต้องก็ต้องการให้เราทั้งหลายเป็นความสว่าง นั่นเองให้เราทั้งหลาย สามารถที่จะน้อมกายร่วมใจอธิษฐานขอพระพรจากผู้เป็นเจ้านะในเช้าวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระเยซูเจ้าในเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนเรา เราทั้งหลายได้ยินเสียงตรัสของพระองค์เราทั้งหลายได้รับการชำระ ทั้งกายใจจิตและก็วิญญาณของเราแล้วก็ชำระความคิดคำพูดการกระทำโดยพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าให้เราทั้งหลายได้รับการฉายส่องส่องสว่าง ดุจ สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างก็คือพระองค์ต้องการให้ สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้น กลับคืนสู่พระองค์ยังไม่พอพระองค์ต้องการให้สิ่งทรงสร้างนั้นเป็นความสว่างอย่างแท้จริง ขอเพิ่มกำลังให้แก่พวกข้าพทั้งหลาย ขอพระองค์ได้โปรดทรงอวยพรพี่น้องทั้งหลาย ที่จะมีความสว่างแห่งชีวิตของพระเจ้าแล้วก็ความสว่างแห่งชีวิตของพระเจ้านั้นก็จะสามารถที่จะปลดปล่อย ความพ่ายแพ้ความตายความ ห่อเหี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความสว่างมาความมืดก็อันตรธานหายไป นี่คือฤทธิเดช แห่งความรักของพระองค์ฤทธิเดชแห่งชีวิตของพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงเมตตาเราขออวยพรพี่น้องทั้งหลายตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงอนุชนคนหนุ่มสาว วัยทำงานและคนชราพระองค์ทรงโปรดอวยพรพิทักษ์รักษาดูแลประคับประคองชีวิตของของเขาทั้งหลายให้อยู่ในสุขภาพดีพลานามัยที่ดีในด้านฝ่ายวิญญาณและชีวิตในโลกนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรพวกเราทั้งหลายขอเหยียบพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์แตะต้องสัมผัสเราทั้งหลายให้อยู่ในการครอบครองการทรงสถิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอขับแต่เพื่อซึ่งโจรร้ายผีมารซาตานวิญญาณชั่วไม่มีสิทธิ์มีส่วนท่ามกลางเราทั้งหลายขอสั่งผูกมัดอำนาจมืดทั้งปวงในพระนามพระเยซูเจ้าขอพระองค์ได้โปรดทรงเทพระพรของพระองค์ลงมาท่ามกลางเราผู้ที่เจ็บไข้ไม่สบายให้ได้รับการรักษาผู้ที่มีปัญหาให้ได้รับการเยียวยาขอพระองค์ได้โปรดทรงเมตตาทุกคนทุกดวงใจทุกคน ให้ทุกคนสามารถที่จะมีพระคำอยู่ในใจให้ทุกคนสามารถที่มีชีวิตของพระองค์อยู่ในใจของเขาขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรนำพาและให้ทั้งหลายเราทั้งหลายมี การเจิมอย่างใหม่สดการชโลมดุจน้ำมันไหลอาบตั้งแต่ศีรษะของอาโรน บนหนวดเขาและก็ไหลปกคอเสื้อและ บนชายเสื้อของปุโรหิตขอพระองค์ได้โปรดทรงเมตตาอวยพรพวกเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ขอพระองค์ได้โปรดทรงให้กิจการการงานของเราทั้งหลายจำเริญรุดหน้าขึ้นโดยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอ ดำเนินชีวิตในความสว่างแห่งชีวิตของพระองค์ขอชีวิตนี้เต็มไปด้วยแสงแห่งพระสิริของพระเจ้าขอพระองค์ได้โปรดทรงเมตตาอวยพรจึงอธิษฐานทูลต่อพระองค์และสรรเสริญยกย่องพระนามอันยิ่งใหญ่อันประเสริฐสูงสุดบนแผ่นดินโลกนี้คือพระนามแห่งองค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน